Hyundai Staria เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับสตาร์ทรถ วิ่งกวาดแบบนี้เลยนะครับเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่พลาดไม่ได้เลยนะครับในส่วนของ Hyundai Staria ตัวใหม่ล่าสุดนี่ที่เพิ่งเปิดโปรโมชั่นไปในเรื่องของตัวไฟทับทิมด้านบนที่ขาดหายไปมาจากศูนย์ไฟข้างบนจะคงเป็น โคมไฟธรรมดาไม่มีหลอดไฟอันนี้มาเพิ่มเติมความสวยงามมันมีความเท่ของเขาอยู่ก็คือในเรื่องของไฟ welcome สามารถวิ่งกวาด ตอนที่เราเปิดจังหวะสตาร์ทรถจังหวะแรกแล้วก็ไฟหรี่ไฟเบรกนะครับมาเชื่อมต่อกับคอนเซ็ปต์ด้านล่างที่ของเดิมเขามากับตัวรถใครใช้รุ่นนี้อยู่จะทราบนะครับว่าไฟทับทิมด้านบนตัวเนี้ยนะตัวทับทิมด้านบนเนี้ยจะไม่มีไฟถ้ามีไฟยาวขึ้นไปต่อเรียงกันตั้งแต่ไฟหลักข้างล่างเนี่ยจะสวยงามมากมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปทำให้สมบูรณ์เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่พลาดไม่ได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Hyundai Staria เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปในไฟทับทิมนะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับ นี่เลยครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคอนเซปต์เดียวกับตัวด้านล่างนะครับ เม็ดแสงไฟเป็น SMD เดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถนะครับเพื่อจะดูนะฮะตัวนี้จะมีไฟ welcome นะครับสตาร์ทรถ นี่ฮะไฟ welcome จะกวาดวิ่งกวาดแบบนี้นะครับ จังหวะแรก เปิดไฟหรี่ เบรก นี่ฮะสังเกตนะครับว่าแสงไฟของไฟเบรกจะสม่ำเสมอเท่าเทียมกันแสงไฟออกเท่าเลยฮะ ด้านข้างออกหมดของเราเป็น SMD มาทั้งแผงตัวนี้เนี่ยเป็นแผงวงจรทั้งแผงเลยปล่อยเบรก นี่ฮะ อันนี้เราอยู่ในมุมที่ต่างกันนะครับแต่จริงๆแล้วในตาที่เรามองเห็นตอนนี้เนี่ยคือแสงเท่ากันนะแต่ว่าจังหวะว่าตรงนี้มันสูงกว่ามันเลยเห็นว่าข้างบนสว่างกว่าจริงๆแล้วประมาณเท่าๆกันเลยเบรก ปล่อยเบรก นี่แหละครับคอนเซปต์ Hyundai Staria นะครับ สวยงามทุกมิติทุกมุมมองนะครับนี่ ท่านใดนะครับที่ใช้รุ่นนี้อยู่อยากจะทำไฟตัวทับทิมนะครับให้มีไฟเพิ่มขึ้นมาเพื่อจะเข้ากับคอนเซปต์ด้านล่างแบบนี้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้เรามีคิวให้กับทุกท่านนะครับ